คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ทั้งเด็กผู้ใหญ่ ผู้ชายผู้หญิง และผู้ชมที่กำลังมีความสนใจออกรถมือสองทั่วประเทศ โปรดใช้จักรยานในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไมคาสวิตนะครับผมน้องบังนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมอยู่กับผู้บริหารของบริษัท G พรุกรุ๊ปไทยแลนด์นะครับคุณอัศนัยแก้วหรือว่าคุณหนุ่มนั่นเองนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ผมและคุณหนุ่มนะครับจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบบ Delivery นะครับ
เป็นบริการให
ใช่ครับของบริษัทเลย
ม่ของ My Car Service เลยนะครับ
ใช่ครับผมซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบชมบรรยากาศ และก็ดูวิธีการทำต่างๆนะครับผมและเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม
ครับ ครับผมตามติดชีวิตผู้บริหาร 1 วันนะครับไปดูกันครับผม
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนทางด่วนนะครับ
บนทางบนรถอยู่บนทางด่วน
บน รถอยู่บนทางด่วน
<laughs> นะครับ
แล้วเราจะเดินทางไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
อ๋อเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องกันเอง ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะลอ
คุณ
งไปเช็คดูว่าจะทำได้ไหม
เอ้ยคุณพูดแบบนี้นี่ผมดีใจเลยนะ
ดีใจเลยใช่ไหม
ผมดีใจเลยนะ
คุณหนุ่มครับอยากจะเรียนถามว่า เพราะอะไรครับคุณหนุ่มถึงคิดค้นบริการตัวนี้ขึ้นมาครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบบ Delivery
การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบบ Delivery เนี่ยจริงๆอ่ะคิดจาก เอาตรงๆเลย
ครับ
คือความไม่ตั้งใจ
อ๋อครับ
ความที่เราไม่ได้ตั้งใจมันเจอโควิดรอบสองนะ
ครับ
ทุกองค์กรทุกธุรกิจเนี่ยต้องมีการปรับตัวนะ ต้องมีการปรับตัวหมด ผมเห็น ผมดูช่อง YouTube ของคุณเบียร์ประโยคคุณรู้จักไหม
อ๋อครับครับ
นะก็คือพี่เบียร์ประโยคเนี่ย ผมว่า เขาเป็นไอดอลผมเลยนะ
ไอดอล
ไอดอลนะครับก็คือเขาปรับตัวได้ดีอ่ะผมว่านะครับเราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ
ไอดอล
เราทำธุรกิจแบบนี้เรา โควิดรอบแรกเนี่ยมันสอนอะไรเราได้หลายอย่างพอมาเจอโควิดรอบสองเนี่ยเราก็ต้องมีสติในการปรับตัวนะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราทำ
ครับ ครับ
service อยู่แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างก็เลย
ครับ
แรกๆก็ยืนงงอยู่ในดงตีนเหมือนกันนะ
<laughs>
2 อาทิตย์ว่าเอ๊ะกูจะทำอะไรดีต่อวะถูกบ้านจะต้องเดินหน้ายังไงต่อกับสถานการณ์แบบนี้
ครับ ครับ
นะฮะก็เลยว่าเฮ้ยถ้าเราทำเกี่ยวกับรถอยู่แล้วเราทำ service อยู่แล้ว
ครับ
เราลอง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยไปดูในช่อง
ครับ
YouTube อีกเนี่ยคือเอาง่ายๆเลย วิชาทุกวันนี้ที่ได้เนี่ยได้จากช่อง YouTube เนี่ยคือครูเลยนะครับ
อืมครับผม ครับ
ก็ไปดูว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันพอจะเป็นไปได้ไหมเราจะทำยังไงให้เราสามารถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนอกสถานที่ได้
ครับ
นะครับก็เลยเป็นที่มาของ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบบ Delivery
ครับผม สวัสดีครับถึงแล้วครับเชิญครับบอสครับ
ไปโมลง ครับผมไปถึงแล้วใช่ไหม ไปเราไปดูกันครับวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่อง Delivery ของ My Car Service Plus เป็นยังไงครับเชิญครับมา นี่นะครับเดี๋ยวพาชมนะครับอันนี้เป็นรถโมบายนะครับรถโมบายของMy Car นะครับ
ครับ ได้ครับ อันนี้ที่นี่มีแค่ Ford Ranger นะที่ถ่าย
My Car Service Plus นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Delivery นะครับมาดูกันว่า ในรถโมบายนะครับของเรามีอะไรกันบ้างนะครับ คุณบางครับ
ครับ
ไอ้นี่เรียกว่าอะไรครับ ตึกใบหยกครับ
ตัวดูดครับดูดเอ๊ะศัพท์เขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจ
เครื่องดูดถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่นี่ผมติดอยู่ตรงปากผมนิดเดียว
นะครับ ครับผม
กำลังจะพูดเลย
นะครับแล้วก็มีปั๊มลม
ปั๊มลม
นะครับมีปั๊มลมมีแม่แรงนะครับแล้วก็มีเครื่องมือแล้วก็มีน้ำมันเครื่องนะครับพี่ครับเป็นไง
นะ
ครับ
บ้างครับถ่ายน้ำมันเครื่องเดลิเวอรี่สะดวกดีไหมพี่
สะดวกดีครับ
สะดวกเนาะ
ใช่ได้รับการบริการดีมากเลย
แล้ว ได้รับการบริการที่ดีนะครับก็คือของพี่ก็เป็นของผู้จัดการรถบ้านสวิตอีกสาขาหนึ่ง
ใช่ใช่ ผมอยู่สาขาพนักงานครับเป็นหัวหน้าช่าง
สาขาพัฒนาการ นะครับโอเคได้ครับผมมีแนะนำเพื่อนๆเต็นท์หน่อยได้ไหมครับพี่ว่าบริการนี้มันโอเคยังไง
ใช่ ใช่ครับก็เชิญชวนนะครับเพื่อนชาวเต็นท์ทั้งหลายนะครับ
ครับผม
ที่รู้จักกับเต็นท์สวิตก็ใช้บริการได้นะครับ ครับบริการดีประทับใจ
ครับผม
ครับ
ที่สำคัญคือปลอดภัยด้วยนะพี่ไม่ต้องเอารถออกไปข้างนอก
ใช่ครับปลอดภัย
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าถ้าเกิดมีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวมาชนนะพี่เนาะปลอดภัยด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
นี่คือการบริการที่ของสุวิทย์รถบ้านนะครับที่เตรียมความพร้อมก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะผมบอกแล้วนะไม่ใช่ทุกเต็นท์นะที่ทำแบบนี้เฉพาะเต็นท์ที่เขามีคุณภาพนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ลูกค้าจริงๆนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า คันไหนนะครับที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเลยไป
อันนี้ใช่ไหมครับ Ford Ranger
โอเคไปยกเครื่องมือมา
แต่น้ำมันออกมาแล้ว ตั้งไว้อยู่
โอ้โหนะครับก็ มาดูเลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Ford Ranger นะครับที่เราจะเปลี่ยนถ่ายตัวนี้รถกระบะเราจะใช้วิธีการก็คือขึ้นแม่แรง ใช่ปะ ตัวนี้ขึ้นแม่แรงปะ ไม่ต้องขึ้นก็คือสไลด์นะครับตัวนี้คือตัวถาดนอนสไลด์
ฮะ
นะครับสไลด์ดิอย่างนี้เลยนะฮะถาดนอนสไลด์เข้าไป ขันน้ำมันนะครับอ่างน้ำมันแล้วก็ถ่ายน้ำมันออกมา
ครับ
ไอตัวคอนโดดูดตะเกียหรือถังดูดตะเกียเราจะใช้เฉพาะรถ เก๋งเท่านั้น
ครับผม
นะครับเฉพาะรถเก๋งนะครับวันนี้เรามีถ่ายรถเก๋งป่ะสาขานู้นมีถ่ายรถเก๋งป่ะเดี๋ยวเราอาจจะต้องตามไปดู
ครับ
นะครับอีกสักคันหนึ่งนะครับว่าไอ้เครื่อง ดูดของเราเนี่ยมันใช้ยังไงนะครับ
ครับ
โอเคช่างมานี่ขั้นตอนแรกเราทำไงก่อนขั้นตอนแรกทำไงขึ้นแม่แรงเสร็จแล้วทำไงต่อครับ
ตอนแรกเราเช็คน้ำมันก่อนว่าน้ำมันขาดไม่ขาด
ไอ้เสื้อสวยเนี่ย โอ้ <laughs> เสื้อกูหายทุกอันเลย <laughs> นะครับเช็คน้ำมันวิธีการไหนช่างลองดึงกั้นชักน้ำมันขึ้นมาดูนะครับว่าน้ำมันคันนี้ข้นหรืออะไรยังไง ไม่ต้องตื่นเต้น กล้องไม่กัด ดำไหมคันนี้ดำไหม ขอดูนะครับขอดูนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะกล้องซูมนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ดำแล้วนะฮะถือว่าดำแล้วนะฮะอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ สุวิทย์รถบ้านเปลี่ยนให้ครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับสุวิทย์รถบ้านนะครับผมโอเค ช่างครับจัดการเลยครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องรถเสร็จแล้วก็เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องตัวเองด้วยเท่าแก่พาไป กับบริษัทไม่ได้แล้วที่หมาย โอเค ดูครับดูครับใต้ท้องครับ นะครับนี่พี่เห็น สุวิทย์รถบ้านนะครับไม่ใช่แค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะฮะดูนี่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 นี่คืออะไร ดูเซิร์นเห็นไหมเห็นไหมนี่คืออะไรสุวิทย์รถบ้านเปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยเป็นไง ออกรถที่สุวิทย์รถบ้านเป็นไง นี่ยางใหม่นะ ยางใหม่เลยนะฮะเขาเปลี่ยนให้นะครับ สุดยอด เห็นยังว่าเขาเตรียมความพร้อมก่อนส่งมอบนะครับ พอเราขันน้ำมันเครื่องเสร็จนี่ครับกล้องมาดูนี่ครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้คือกรองนะฮะตัวนี้คือกรองน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนตัวนี้ให้ด้วยนะกรองน้ำมันเครื่องเห็นไหมฮะ หมดแน่นอนหมดจดแน่นอนครับผม ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เราเปลี่ยนให้นะครับเห็นไหมฮะอันนี้กรองลูกใหม่นะฮะ กรองลูกใหม่พร้อมโอลิง นะฮะ นี่ฮะกรองลูกใหม่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า กรองเก่านะครับจะ ดำแค่ไหนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกรองลูกเดิมนะครับที่ติดรถมา ดำแค่ไหนนะครับเดี๋ยวดู ดำบริสุทธิ์เลยครับเห็นไหม ดำบริสุทธิ์เลย ดำยิ่งกว่าผ้า เห็นไหม นะครับอันนี้คือหมดสภาพเลยนะฮะใช้งานต่อไม่ได้นะฮะเพราะถ้าเกิดว่ายังฝืนใช้งานต่อนะครับมีโอกาสที่ กรองมันจะตัน พอกรองตันแล้วเกิดอะไรขึ้น
น้ำมันเครื่องไม่อันนี้ครับไม่หมุนเวียนครับ
น้ำมันเครื่องไม่หมุนเวียนนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงเครื่องมันสามารถทำให้เครื่องพังได้นะครับผมโอเค ทิ้งเลยทิ้งเลย กินน้ำหมึกไหม ขอบคุณครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือกองเก่านะครับกองลูกเก่า เอาละครับคันนี้ พร้อมแล้ว
เทออกดูกล่องแล้วเราก็เช็คครับ
นะครับดูนะครับดูครับ ใส่น้ำมันเครื่องเข้าไป7ลิตรแล้วนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า7ลิตรเนี่ย มันพอเพียงพอไหมสำหรับเครื่องคันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ก้านวัด นะครับเดี๋ยวเช็คที่ก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ เติมอีกหน่อยดีกว่าไหม เติมอีกนิดนึงเติมอีกครึ่งลิตร อาจจะใช้ประมาณ7ลิตรครึ่งนะครับคันนี้ โอเคเติมอีกนิดนึง ขาดไปหน่อยเดียวนะฮะเติมไปประมาณครึ่งลิตร โอเค โอเคได้แล้วครับ เป็นนั้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับโอเคพอดีแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นการเขียน นะครับเลขกิโลตอบ ที่จะต้องเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งต่อไป นะครับผม เก็บอุปกรณ์ จบแล้วหนึ่งคัน จบแล้ว
ซึ่งเมื่อถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วจะสามารถใช้ได้อีก10,000
10,000 กิโล
ครับ
นะครับ 10,000 กิโลเจอกันอีกทีก็คือ10,000 กิโลต่อไป
ครับ
นะครับผม โอเคกันนี้จบนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับที่สวิตช์รถบ้านนะครับอีกสาขาหนึ่งนะครับเป็นสาขาพัฒนาการนะครับจะมีรถเก๋งด้วยใช่ป่ะวันนี้มีรถเก๋งด้วยนะครับก็จะได้ใช้เครื่องดูดน้ำมันเครื่องนะครับว่าวิธีการเขาทำยังไงนะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับผม ก็ตอนนี้เรามาถึงรถบ้านสุวิทย์นะครับสาขาเทพรักษ์ใช่ปะไอ้พัฒนาการนะครับอีกที่หนึ่งแล้ว
ครับผม สาขา พัฒนาการฮะ เรายังไม่เลยไปถึงนู่นนะ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเทสถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูด้วยนะครับไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับ โอเคนะครับก็อันนี้นะครับตัว ถังดูดน้ำมันเครื่องไป เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายน้ำมันเครื่องกัน
ไม่อยู่
สำหรับ รถเก๋งนะครับ คือด้วยอันนี้ครับ
แล้วก็คันที่ช่างถ่ายอยู่ก็
ชุดแต่งนะครับและรถโหลดเตี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ ไม่ นิยมนะครับหรือเราจะไม่ใช้แม่แรงในการยกรถขึ้นนะครับก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวดูดน้ำมันเครื่องออกจากรถยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ เราสตาร์ทเครื่องนะครับวิธีการดูดตัวนี้นะครับก็จะต้องสตาร์ทเครื่องเพื่อให้อุณหภูมิน้ำมันเนี่ย ขึ้นนะครับแล้วก็เหลวนะครับจะได้ทำการดูดได้ง่ายขึ้นนะครับผมพิธีกรผมหายไปไหนแล้ววะ พิธีกรผมวุ่นเลย โอเคนะครับคงได้แล้ว
ครับ
นะครับดับเครื่องเลย
ครับผม
ก็จะเช็คน้ำมันเครื่องนะครับนี่เห็นไหมครับ
โก้
เห็นไหมฮะ
ครับแล้วก็
อันนี้ก็ถือว่าดำแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าดำแล้วนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องคันนี้นะครับผม นะครับก็เช่นเดิมครับรถบ้านสวิตนะครับ
อ๋อเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเตรียมกองมาเดี๋ยวลองเช็ค
เปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งมอบรถลูกค้าอยู่แล้วครับผม แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ
และมีคันแดงคันนะครับพี่คันแดง
นี้เราจะต้องเลือกสายที่มัน ให้เข้ากับรูนี้ได้ เห็นไหมฮะนะฮะ ปึ๊บแหย่ลงไปครับแหย่ลงไปครับ โอเคได้แล้วนะครับเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้จะทำงานควบคู่กับลม ร้อยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ อันนี้น้ำมันเครื่องขึ้นแล้วนะฮะดำไหมฮะ ขึ้นแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณบังครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจ
แล้วก็ร้อน
เข้าข้างตัวเองมาเนี่ย
แล้วก็ร้อนด้วยครับ
ร้อนด้วยอันนี้ร้อนอันนี้เรื่องจริงนะเจ้าหน้าที่ภาคสนามของเราเหนื่อยนะเห็นไหม นะครับเราอยู่แต่ออฟฟิศแอร์เย็นๆไม่รู้เลยว่าเขาเหนื่อยแค่ไหนพอได้มาลงพื้นที่
ครับ
สัมผัสหน้างานจริงๆก็เห็นใจเขานะ
ครับ
ถูกไหมฮะ นะครับก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับหนึ่งสิ่งที่เรามาดูกันหน้างานก็ฝากนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนะครับเป็นรถมือสองนะครับหรือ เพื่อนๆทางบ้านนะครับ ที่สนใจในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบบ Delivery นะครับผม
ครับ
ก็ติดต่อเรามาได้ครับที่เบอร์
0928239319
ย้ำ
0928239319
นะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม
ครับผม